สวัสดีครับ เอฟ ซี ของ แอด Big สี่ จี แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง แอด Big สี่ จี แล้วก็ เป็นสมาชิกของอาจารย์เรื่อยมานะฮะวันนี้ก็จะ มาแบ่งปันนะครับล่านอยไม่ว่าจะเป็น นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี ซึ่ง ทำมาแล้วสามวันนะครับ นะวันนี้วันที่สามทำมาแล้วสองวัน วันที่สามให้ล่าหกกับเก้านะครับหกกับเก้าคือเม็ดเดียวนะอาจจะมาหกเก้าตัวไหนไม่รู้ โชคดีที่มา นอยเฉพาะกิจศูนย์เก้าหกนะครับศูนย์เก้าก็ เรียกว่าเรียกว่า ปังไปนะครับตัวต่อมาก็หก เก้าเจ็ดศูนย์สามก็อยู่ที่หกกับเก้าอยู่นะครับพิเศษห้าห้าแปดสี่เจ็ดอันนี้หลุดนะครับ สี่ศูนย์หกห้าสองเข้าหกนะครับเข้าหก เก้าเจ็ดสามหกห้านะครับมาทั้งเก้าทั้งหกอันนี้ก็เรียกนอยล่านะครับซึ่งอาจารย์ให้มาแล้วสองวันเนาะเมื่อวานให้ล่าสองกับเจ็ดนะครับ นะแต่มันมา สองกับเจ็ดก็จริงแต่แยกมา บวกกับห้านะครับห้าสองเจ็ดห้าเสียดายเมื่อวานนะครับถ้ามาสองเจ็ดก็จะเข้าเหมือนหกเก้าตัวนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับวันที่ห้า อ่า เดือนมกราคมหกแปดนะครับ ก็จะให้ที่เจ็ดกับห้านะครับล่าเจ็ดห้าเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมานอยเฉพาะกิจนอยกาชาด นอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี ตัวไหนไม่รู้นะครับเป็นโปรแกรมรวมนะครับอันนี้คำนวณมาจากโปรแกรมรวมนะ ส่วนใครที่ติดตามช่องอาจารย์นะครับก็จะเข้าใจการทำเลขฐานสามนะครับเลขฐานสามคือสมมติว่าเราได้สองตัวนะครับก็เอาไปบวกสาม ทบไปตลอดนะครับเอาที่หก หกตัวนะครับหกคู่ ได้เก้ามาก็เอาไปบวกสามนะครับทำเป็นหกคู่เหมือนกัน ได้สองมาก็เอาไปบวกสามทำเป็นหกคู่นะครับเจ็ดเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะมาลองทำนะครับ เราจะมาลองทำ เจ็ดกับห้าดูนะครับของวันนี้วันที่ห้านะครับนะ เพื่อเป็นแนวทางและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาก็คืออาจารย์จะให้เลขวินแบบนี้นะครับ รอบที่ให้ล่าหกกับเก้าอาจารย์ให้วินสี่เจ็ดหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ นะเราลองมาตรวจสอบดูนะครับตัวแรกมาศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหก สามตัวนะครับ ห้าเจ็ดนะครับกาชาดมาหกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด ศูนย์สามนะครับปังสอง สองนอยเลยนะ พิเศษห้าห้าแปด นะห้าห้าแปดไม่เข้านะครับเพราะแปดเป็นตัวดับนะครับ แล้วก็สี่เจ็ดก็ยังเข้าสี่เจ็ดล่างอยู่นะครับตัวต่อมาสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกเข้าสามตัวนะครับ ห้าสอง ห้าสอง เป็นตัวดับนะครับ แล้วก็เป็น วี ไอ พี เก้าเจ็ดสาม เก้า เจ็ด สาม สามตัวนะครับ แล้วก็หก ห้านะ ส่วนใหญ่นะครับประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเข้านะครับสูตรนี้ เมื่อวานให้ล่าสองเจ็ดนะครับ เรามาดูนะ สามหนึ่งแปดสองศูนย์ สามนะครับ สามหนึ่งแปด สามตัวนะครับ สองศูนย์ ก็แสดงว่าเข้าสามตัวสองตัวนะครับ ส่วน นอยกาชาดนะครับ สี่ห้าเก้า ถ้ามีเก้ามานี่คือไม่เข้าสามตัวแน่นอนนะครับ หนึ่งหกก็ไม่เข้าสองตัวแน่นอน เพราะมันเอาตัวดับไปออกเฉพาะนอยกาชาดเมื่อวาน ส่วนมาเป็นนอยพิเศษนะครับ เก้าเจ็ดเก้า นะครับ เก้าเจ็ดเก้า ก็อันนี้ถือว่าไม่ได้เข้าวินนะครับ แล้วล่างออก ศูนย์สี่ ก็ยังเข้าล่าง ศูนย์สี่ อยู่นะครับ แล้วก็ข้ามไป เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้ามีเก้าคือตัวดับนี้จะไม่เข้าแล้วนะครับ มาออกเบิ้ลสามสามนะครับ เบิ้ลสามสาม แล้วก็ VIP สามห้าสอง สามห้าสอง สามตัวนะครับ แล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดห้า ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับสูตรนี้ อย่างวันนี้นะครับ ให้ตามล่านะครับ เจ็ดกับห้านะครับ เจ็ดกับห้า ก็จะเป็นนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า เอ้ย สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ตัวที่ดับก็คือ เก้า กับศูนย์นะครับ วันนี้มีสิทธิ์ติดเบิ้ลนะฮะ อาจจะเป็น เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ก็ได้นะครับ เรามาทำฐานสามดูนะครับ วันนี้นะครับ อ่ะ เอาเจ็ดก่อนนะครับ เจ็ดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เจ็ดตรงนี้แล้วกันนะครับ เจ็ดตัวแรกนะครับ เจ็ดตัวแรกถ้าบวกสามก็เป็นเจ็ดศูนย์ เอาศูนย์ไปบวกสามก็เป็นเจ็ดสาม สามไปบวกสามก็เป็นเจ็ดหก หกไปบวกสามก็เป็นเจ็ดเก้า เก้าไปบวกสามเป็นเจ็ดสอง สองไปบวกสามเป็นเจ็ดห้านะครับ ถ้ามาโอกาสที่จะมาใน เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า นะครับ ถ้ามาเจ็ดนะครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้อยู่นะครับ ที่แตกต่างออกมาก็คือ เจ็ดเก้า กับเจ็ด เอ่อ เจ็ดศูนย์ นะครับ เห็นไหมฮะ เจ็ดเก้า กับเจ็ดศูนย์ ตัวต่อมานะครับ ฐานสาม เอาเลขห้ามาตั้งนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด เป็นสาม ห้าแปด นะครับ ห้าตัวต่อมาแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ห้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ตัวสุดท้ายศูนย์บวก สามเป็นสาม นะครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้อยู่นะครับ อยู่ในกลุ่มวิน นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ให้ตามล่าเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้าคือตัวนี้ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่ง อาจจะมาเฉพาะกิจก็ได้ อาจจะมากาชาดก็ได้ อาจจะมาพิเศษก็ได้ หรืออาจจะมาปกติก็ได้ อาจจะมา VIP ก็ได้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับหวยลาวก็ออกสเปซสปะนะครับ บางทีก็ ดูเหมือนจะเอาเทปเก่าๆมาออก เราก็ไม่ทราบได้ เพราะว่าไม่มีคณะกรรมการที่ เป็นทางการเหมือนประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เราก็ดูไว้แล้วกันนะฮะ แต่ส่วนที่เป็นนอยเนี่ยนะครับ มันออกมาจากเว็บ เอ่อ ออกมาจากอะไรก็เรียกอะไร ออกมาจากหุ้นนะฮะ หุ้นแต่ละวันซึ่งมันเป็นข้อมูลที่แน่นอนนะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการเอ่อเอาไปใช้งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบส่วนตัวนะครับ ถ้าชอบส่วนตัวอาจารย์ชอบเจ็ดนะครับ ชอบเจ็ด ยังชอบเจ็ดอยู่ นะ ก็ถ้ามาก็น่าจะเป็นเจ็ดห้านะครับ วันนี้ลองดูนะครับ มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้หกเก้าก็มาหกเก้านะ มาหกเก้าเก้าหก ได้สองเจ็ดมันดันมาห้าสอง ห้าสองเจ็ดสองอ่าเจ็ดห้านะครับ มันไม่ได้มาคู่กัน วันนี้ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ลองเอาเจ็ดกับห้ารวมกัน ถ้ามาก็อาจจะอยู่ในนอย ทั้งห้านอยนี่แหละนะครับ สำหรับข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลแบ่งปันฟรีนะครับนะสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามนิดนึง แล้วก็ถ้าเวลาอาจารย์ขึ้นคลิปหรือว่าไลฟ์สด ก็จะเด้งที่มือถือนะ รับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ เรามาลุ้นกันว่า ห้า กับ เจ็ด จะมาคู่กันแบบ เก้า กับ หก หรือจะมาแยกกันกับเลขตัวอื่น นะครับ เหมือน ห้าสอง กับ เจ็ดห้า นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็อยากจะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามนะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ทราบข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นวันที่สามนะครับ ถ้ามา ห้าเจ็ดเจ็ดห้า วันนี้อาจจะเป็นน้อยไหนไม่ทราบนะครับ ก็ถือว่าปังนะครับ ขอให้มาสาธุนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มา เจ็ดห้าเจ็ด นะครับ วันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอคำ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ